พนมมือขึ้นเด้อว่าตามเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงฐานี มาตาปิตุ มรณะโลเก สัพพวัตถุทานัง สังคัสสนิยาเตมะ อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย อุทิศทานการกุศลในครั้งนี้ จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว คือคุณพ่อแหวงคำชมพู ถ้ามีสุขขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป ถ้ามีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ด้วยเทอญ อ้าวญาติพี่น้องไม่ไก่เด้อพระเว้นเด้อ มีเงินมีทองก็ใส่ลงไปหันละให้เพิ่นไปใส่น้ำหรือจ้างเทวดาขึ้นฟังขึ้นหาไปเบิ่งนะเทวา นะ แล้วก็ ฟังเด้อ นะสำรวมจิตสำรวมใจทรงบุญกุศลตีของโยงโยงให้น้ำในเด้อ นี่ นะ ควานเอ๋ยน้องควานทูบเทียนกำลังคอยคอยน้อจางให้เด้ น้องอ้อมนะโอมป่ามัง โอปามา คือคนพ่อแหวงคำชมพูนี่ ได้ตายโน จากลูกเต้าและหลานโน บ่อาจคืนบ่อาจฝืนโน พองเอ่ยเอ่ยย้อนความตายโนบ่อาจฝืนเตือนขึ้นมาได้นา คานว่าความตายโน ขานว่าความตายมาพาก็ได้จำจากว่าห่างไกลเหลือแต่โกดกระดูกเจ้า เหลือ แต่ลูกอาบเจ้า พอ ให้ลาลูกหลานได้ไหวละเลิกถึง ลานายน้อมือนี้ ลานายเมื่อนี้คุณพ่อบุญอุ้มพานพาคุณแม่บุญล้อมคำชมพู่ พร้อมญาติพี่น้องตระกูลคำชมพู่ตระกูลแก้วนวล ตระกูลพันปากเด นมเพิ่นก็กินหอดเจ้า ลาตายพี่น้องเดินทางไกลทางไกลก็มาโอมตุ่มโกโซคน ลามาหลายลนมนทน ละล้อมนางเด น้อง ย้อนว่าคิดหอดเจ้าคุณพ่อแหวงคำชมพู ลาจึงได้แต่งกองพาลาโอเทตานไปหาเพื่อประกาศได้วัน ลาให้ดวงวิญญาณ ลาดวงวิญญาณคุณพ่อแหวงคำชมพู่เมื่อได้ยินเสียงของ ดังไปโยงเยียง โยงให้เจ้าน้ำนอเสียงของบ้านเลขที่เก่า หมู่เก้าเสียงมา ไกลเสียได้อ่านเอิญให้มาทอนอย่าอยู่นานเด้อพ่อเออ ลาเดียวนี้น้อคุณพ่อบุญอุ้มมาพันพาคุณแม่บุญล้อมคำชมพู่ พร้อมด้วยครอบครัวได้ตกแต่งกองพระลามนะว่ามาเด้อ
มาเด้อให้เจ้ามากินข้าวพาเวรลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งมาเด้อพ่อเด้อ
ลามาเด้อมาเอากองบุญสร้างพระลาทานที่ลูกหลานได้ตกแต่งจากกันไปแต่เพียงกายส่วนหัวใจยังคิดออดเจ้า คิดฮอดความดีน้อของเจ้าจางแม่นหลายเด้ น้อ ลาลูกหลานเอ้ยยังระลึกถึงกันบ่จางจากกันไปได้ เลิกซึ่งได้มาทรงอำนวยพรนะลาว่ามาเด้อ ลาดวงวิญญาณคู่พ่อแหวงคุณพ่อแหวงคำชมพู จ้างให้เพิ่นบ้าไปเบิ่งสวรรค์สันฟ้าวิมานแก้วเสวยสุขเด้อพ่อเดินไปเจ้าไปดีเด้อไปอยู่สุคติ อย่าได้ลงกองบุญที่ลูกหลานอุทิศทานนอข้าวนี้นะให้เจ้ามีพลาล้นเกิดเป็นคนนอสร้าง ไม่อยาได้ทุกข์ยากให้ ยาใหญ่แต่จนแท้ดอกสิ่งใด ชาตินี้น้อบ่อยากจากก็จำใจละพ่อเออ ละอานสังขารคนมันเฒ่าสังขารเฮามันมีแต่สิเปื่อยขันอยู่น้ำเรื่อยเรื่อยก็จำห่างว่าห่างนี้ อยากอยู่น้ำกันคือแต่เกกหากจำผากบ่อยากจากก็จำใจละพ่อเอ้ยย้อนความตายบ่เอาสิ่งใด ดอกดังใจคือเว้า อยากรอจนว่าลูกหลานใหญ่เป็นพ่อ โต เป็นเฒ่าเป็นสาวแล้วก็บ่ฟัง เขียนวดเด เขียนวดข้างแต่ยังพอยังมีลมหายใจเหือกสูนถ่ายดอกบัวงอะไรหล่นลังน้ำตาเพิ่นได้กล่าวว่าลูกคนนั้นลูกคนนี้ พร้อมบักหำมาหรือยังยีลามาละยังพออยากเห็นหน้าครั้งสุดท้ายเด้ น้อง ลูกและเต้าหลานเหลนโนจึงย่อขันให้ มือไหวพุทธองค์อีกทำสงให้เจ้าน้อมต่อบุญนะว่าแล้วก็สาธุเด้อลูกสิตำลงวงไว้ตระกูลได้ยู่สง ขานแม่นลูกผู้สายหวังสิบวชตอบคุณหวังกับปนาผลทรงบุญไปหาเจ้า ขานแม่นลูกผู้หญิงก็ตั้งต่อดอกความเพียรเรียนอ่านเวียกการงานสมแท้ว่าลูกสาว ก่อนสิลาจากกันไปคนละคำนะเจ้าไปดีละเด้อพ่อเด้อ ลาอย่าได้ห่วงน้อลูกหลานนะมันสิห่อนดอกเดือดใจวิญญาณเจ้าอย่าได้ใจคอยดอกใจ เงียงให้เหตุใจเตียงเตียงมาเอากองบุญน้อเถื่อนี้ นะลาดวงวิญญาณคุณพ่อแบ่ง คำชมพูมาหอดแล้ว คนก็เซวเซวห้องเอาฝ่ายน้อผู้แขนน้อ เปิ้นไว้ ลามาจินสะเดอเขาในบาเวนที่ลูกได้ตกแต่งมีตั้งแกงอ้อมขัวลำงัวพร้อมกูสัวแนว ลานายตอนนี้มีทั้งเงินคำแก้วประนำดีน้อตกแต่ง มีทั้งปราสาทแก้วเพิงเทียนหอดอกอาจหลังใหญ่แพ้สบายน้อเครื่องเอ็น ลาพอแหวงคำชมพูเอิง ไอ้พ่อแหวงนุ่งสงแล้วคือสิโกดอกว่าไผ่ ว่าสาธุสาธุเด้อ คุณพ่อแหวงคำชมบัวโมทนาสาธุการในพระลานอเถื่อนี้ นะขั้นแม่นพอกินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำอิ่มแล้ว ได้นุ่งทรงกันป่าแป้งเวนคำประดับประดาดีโน ตกแต่งแล้วนะ ขอให้ลูกคำแพงหลานแก้วหักกันเด้ออย่าได้ ไม่ ให้มีแต่ความสามัคคีอย่าได้อึดอย่าได้อยากอย่าได้จนนะอย่าได้ต่ำกว่าคนกิจการในเรื่องหลวงให้เจ้าหงเจ้าเฮืองรวยรวยยนสุขีเด้อลูกพ่อเออ นี่คือ คำอวยพรดวงวิญญาณพ่อแม่เจ้าสุดท้ายลูกหลานทรงอะไรหากให้เทวดากรรมสวรรค์ฟ้าไอ้เพิ่นยืนยาวมันสุขาวดีดอกแดนทรงเด้อพ่อเดืองหากอนาคตาศาสตร์ใหม่กันมีจริง ลูกหญิงชายขอตอบโตกตัญญูศาสตร์ใหม่ ชาตินี้อะไรล้นลังน้ำตาสาธุเด้อสาธุ เด้อ ผลพละสร้างเป็นหนทางได้ย่างขึ้นนะเบื้องเทิงสวรรค์ไปอยู่นำองค์เทวันกันเล่านั่งสวรรค์โพนกองบุญนอเทื่อนี้ไปหนุนอยู่ปิดอบายดอกทั้งเสียงให้มีแต่ความสุขสบายดีหายความหอน นะลูกขอทรงอำนวยพร ให้มียันยนแก้วให้เป็นแถวเป็นสั้นกำสู่วิมานสถานฟ้าหากว่าพลาโน มากโลนก็ให้ดวงวิญญาณคุณพ่อแหวงคำชมพูนี่ ได้พ้น วัฏภัยในสงสารให้ได้อยู่วิมานฟังธรรมเด้อเจ้า ให้ได้เอาตนเขาเป็นอริยาบุคคลดอกทั้ง สี่ ให้ได้พบแต่ความสุขขีนอลาบเลินนะเสื่อนมาโน โอ้ย เงยน้อย เดินเด้อ